ไปต่อกันที่เรื่องของราคาทองคำกันสักหน่อยดีกว่านะคะ เราเห็นราคาเนี่ยขึ้นไปแต่สูงสุดเป็นประวัติการณ์เมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ ประมาณสัก สองพันแปดสิบสอง ดอลลาร์สหรัฐนะคะ คำถามคือถ้าเฟดหยุดขึ้นดอกเบี้ยจริงนะคะ เศรษฐกิจจะมีแนวโน้มเข้าสู่ภาวะถดถอย รวมถึงเราเห็น demand ของการสำรองทองคำในธนาคารกลางต่างๆมากขึ้น นัยยะเหล่านี้จะดันราคาทองคำให้ไปต่อได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ควรจะใช้กลยุทธ์อย่างไรในการลงทุนค่ะ พูดคุยพร้อมกันกับคุณหมอกฤชรัตน์ หิรัญยศิรินะคะ ซึ่งเป็นประธานกรรมการกลุ่มบริษัท เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุกนะคะ อยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
คุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณเอิญคุณวิทย์ครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
คุณหมอครับ All time high ไปแล้วสัปดาห์ที่แล้ว คุณหมอเห็นเทรนด์การเคลื่อนไหวราคาทองคำในปีนี้ สองพันยี่สิบสาม เอาไว้ยังไงบ้างครับคุณหมอครับ
เอ่อ โดยภาพรวมราคาทองคำเนี่ย เรายังมองว่าน่าจะสามารถทำ all time high ได้ภายในเดือนสองเดือนนี้ หรือหมายความว่าในปีนี้เนี่ย ทองคำน่าจะเป็นพระเอกในการลงทุนนะครับเป็นลักษณะของบู
อืม
บูรันที่ตัวใหญ่ทีเดียวนะครับ ปัจจัยหลักๆที่ทำให้ราคาทองคำยังขึ้นได้แม้จะมีดอกเบี้ยที่สูงเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากเรื่องของวิกฤตการณ์ทางการเงิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งธนาคารนะครับ แล้วก็ปัจจัยตรงนี้นำมาสู่การพิจารณาของเฟดหรือการประชุมของเฟดที่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ออกมาพูดในช่องเชิงว่าการขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะต้องมีการหยุด เป็นช่วงๆนะครับ
อืม
ก็คงไม่ได้หยุดทีเดียว แต่ยังเชื่อว่าตราบใดที่การขึ้นดอกเบี้ยไปแรงๆและเร็วๆแบบนี้เนี่ยน่าจะไปกระทบกับระบบการเงินของสหรัฐอเมริกาที่ที่ยังมีความเปราะบางณขณะนี้นะครับ
อืม
ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าแม้จะปิดไปแล้ว สาม ธนาคารเนี่ย ตอนนี้ก็ยังมี after effects อยู่กับธนาคารขนาดเล็กลงมาเยอะทีเดียวนะครับ ประเด็นตรงนี้ครับนำมาสู่ความเก็บหรือการเชื่อมั่นที่จะเข้าลงทุนในทองคำมากขึ้น ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าแม้เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทองคำก็พุ่งทำ all time high ที่ สองพันแปดสิบ เหรียญไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่เราเรียกว่าราคาทองคำอยู่ในระหว่างของการปรับตัว
อืม
ถามว่าการปรับตัวตอนนี้เนี่ยมาจากอะไร ก็มาจากตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆที่กำลังออกกันอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ครับ วันนี้จะมีตัวเลข ซี พี ไอ ของสหรัฐอเมริกาที่จะประกาศคืนนี้ ซึ่งตลาดคาดว่าตัวเลข ซี พี ไอ month to month เนี่ยนะครับอาจจะปรับตัวสูงขึ้นบ้างเล็กน้อยจาก ศูนย์จุดหนึ่ง มา ศูนย์จุดสาม หรือ ศูนย์จุดสี่ ถ้าตัวเลข ซี พี ไอ ออกมา in line หมายความว่าไม่ไม่สูงมากนักนะครับ เราเชื่อว่าราคาทองคำจะทรงบริเวณตรงนี้ได้นะครับ หรือในทางกลับกันถ้าเกิดตัวเลข ซี พี ไอ ในคืนนี้ออกมาสูงมาก เช่นออกมาที่ประมาณ
อืม
month to month เนี่ยออกมาหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ ที่สูงเนี่ยนะครับ หมายความว่ามีการ growth ของ ซี พี ไอ เนี่ย month to month เนี่ย ตรงนี้จะทำให้ทองร่วง
อืม
หรือในทางกลับกัน เพราะว่าถ้าถ้าตรงนี้เราจะจำได้เนี่ยเดือนที่แล้วเนี่ยราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นจากการตัดกำลังการผลิตของซาอุนะครับไปล้านบาร์เรลต่อวันเนี่ย
อืม
ตอนนั้นน้ำมันขึ้นไปที่แปดสิบ
อืม
เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ แต่ถ้า ซี พี ไอ คืนนี้ออกมา ปรับตัวลดลงทองคำจะดีดขึ้นทันที อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นวิกฤตหรือเป็นโอกาส
อืม
ที่มีทั้งขึ้นและลงในระยะสั้น แต่ในระยะกลางกับยาวคุณวิทย์ครับก็คือเราน่าจะเห็นราคาทองคำเนี่ยค่อยๆไต่ตัวสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจากภาวะที่เอ่อเฟดยุ่งหยุดการขึ้นดอกเบี้ย
อืม
และการหยุดการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยเอ่อก็นำมาสู่ความน่าสนใจในการลงทุนทองคำเหตุผลประการที่สองก็คือตลาดกำลังคิดว่า เอ่อการเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาซึ่งตอนนี้ยังดูแล้วแข็งแกร่ง หลายๆคนเริ่มคิดว่าปลายปีนี้น่าจะเห็นการชะลอตัว หรือนักวิเคราะห์ในระดับบางคนเลยเป็นกูรูก็มองว่าอาจจะเข้าสู่ภาวะ recession ก็ตรงนี้ครับถ้าเข้าชะลอตัวหรือ recession ทองคำยิ่งดีดใหญ่เลย เพราะว่าการอ่อนตัวของเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกานำมาสู่การอ่อนค่าของ
อืม
ค่าเงินดอลลาร์แน่นอน นะครับเพราะว่ายังไงก็ตามถ้าจะหยุด ซี พี ไอ ให้ได้เนี่ยเศรษฐกิจจะต้องเริ่มชะลอลง นะครับถ้าไม่ชะลอ ซี พี ไอ หรือเงินเฟ้อก็จะยังไม่ลง ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่เศรษฐกิจชะลอทองคำก็จะยิ่งดีดตัวสูงขึ้น ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้แม้จะเป็นนักลงทุนทั่วไปหรือธนาคารกลางทั้งทุกแห่งในโลกเนี่ยตอนนี้ก็เพิ่มน้ำหนักในการเก็บ
อืม
ทองคำเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยมากขึ้นครับ
อืม
อืม
ค่ะ นั่นคือในฝั่งของ investment นะคะ ทีนี้ฝั่งของ reserve เองนะคะ ทองคำก็ดูเหมือนว่าได้รับอานิสงส์เช่นเดียวกันล่าสุดก็มีของธนาคารกลางจีนนะคะ
อืม
ที่เมษายนก็เพิ่มทองคำไปสำรองอีกประมาณถึง แปด ตันด้วยกัน ตุนทองต่อเนื่องไปเดือนที่ หก แล้วเราเห็นนัยยะอะไรเกี่ยวกับการตุนทองของบรรดาธนาคารกลางต่างๆที่เพิ่มขึ้นในช่วงที่ผ่านมาบ้างคะ
เราจะเห็นได้ว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยธนาคารหลายๆแห่งในโลกไม่ว่าจะเป็นจีนรัสเซียตุรกีอินเดียเนี่ยเพิ่มน้ำหนักทองคำไปประมาณตั้งแต่ สิบ จนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลายๆคนเนี่ยซื้อเก็บทองคำโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัสเซียก่อนที่จะทำสงครามยูเครนเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ารัสเซียเนี่ยแปลงเงินของเขามาอยู่ที่ทองคำมาก หรือพูดง่ายๆว่าเก็บ reserve เป็นทองคำเป็นหลักเลยในในรัสเซียเพราะว่าถ้าเกิดพอตอนมีสงครามเราจะเห็นได้ว่าเงินที่อยู่นอกประเทศรัสเซียถูกยึดหมดเลยนะครับถ้าไม่ ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยคงจะแย่ และรัสเซียก็ใช้เกมในการเปลี่ยนเงินสำรองเนี่ยจากดอลลาร์และบอนด์เนี่ยมาเป็นทองคำเยอะเลย เอ่อ หลีกไม่พ้นก็เราจะเห็นได้ว่าในสภาวะที่เป็นสงครามแล้วก็เกิดการ sanction อะไรต่างๆ ยักษ์ใหญ่อย่างจีนเองก็เริ่มตระหนักว่าเริ่มต้องเก็บทองคำ ซึ่งเดิมทีเนี่ยในช่วง สามสี่ ปีก่อนจีนเก็บทองคำน้อยมากนะฮะ ในภาวะเศรษฐกิจของเขาเนี่ยเขาน่าจะเก็บทองคำเป็นอันดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ปรากฏว่าจีนยังเก็บทองคำอยู่แค่ประมาณ
อืม
สองพัน ตัน หรือเป็นอันดับห้าของโลก อันดับหนึ่งหนีไม่พ้นก็ยังเป็นอเมริกานะครับ
โอ้
อืม
แต่หลายๆคนก็มองว่าเอ๊ะอเมริกามี มีจริงหรือเปล่านี่ไม่รู้นะครับ ก็มี แปดพัน ตันตามตัวเลขนะครับ แต่ว่าจีนมีประมาณ สองพัน กว่าตัน ก่อนหน้านี้จีนมีทองคำเก็บไม่ถึงพันตันนะครับ ก็ค่อยๆซื้อขึ้นมาโดยตลอดนะครับ
โอ้
โดยเฉพาะปีที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเยอะมากหลายร้อยตัน ก็เรียกว่าตัวเลขตรงนี้นำมาสู่ความชัดเจนนะครับว่า
อืม
เอ่อ ธนาคารกลางหลายๆแห่งในโลกเพิ่ม น้ำหนัก และเราเห็นได้ว่าการซื้อของธนาคารกลางเขาจะเป็นการซื้อแบบเก็บไว้เลยนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ได้ซื้อๆให้ขาย
อืมอืมอืม
อันที่สองที่เราจะเห็นน้ำหนักผู้ซื้อก็คือ เอส พี ดี อาร์ ซึ่งเป็นกองทุน อี ที เอฟ ใหญ่ที่สุดของโลก ในปีนี้ก็ให้น้ำหนักการซื้อทองคำกลับเข้ามาแล้วนะครับ ในช่วงสองเดือนนี้นะครับ ก็เรียกว่าในปีที่แล้วเนี่ย เอส พี ดี อาร์ ขายทองคำเป็น net sell เลยนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วถ้าเราจำกันได้มีการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดประมาณ แปด ครั้ง แล้วก็ทำให้ดอกเบี้ยขึ้นมาที่ สี่จุดเจ็ดห้า ทำให้ตรงนี้เมื่อปีที่แล้วเนี่ย เอส พี ดี อาร์ ในฐานะนักลงทุนหรือนักซื้อทองคำในรูปของ physical จริงๆเนี่ยขายทองคำหลุดระดับพันตัน เอส พี ดี อาร์ จะถือครองทองคำบวกลบอยู่ที่พันตัน ตอนนี้เหลือประมาณ
อืม
เก้าร้อยสามสิบ ตัน ในปีนี้เนี่ย เอส พี ดี อาร์ ก็เริ่มทยอยซื้อขึ้นมาเยอะขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเดือนนี้นะครับ ในช่วง สามสี่ อาทิตย์เนี่ย เอส พี ดี อาร์ โดยส่วนใหญ่จะเป็น net buy นั่นหมายความว่าตอนนี้ทุกคนหรือนักลงทุนหลายๆแห่งไม่ว่านักลงทุนระยะสั้นกลางยาว
อืม
รวมทั้งสถาบันการเงินเนี่ยก็เพิ่มน้ำหนักการลงทุนในทองคำมากขึ้นนั่นเอง เพราะว่าหลายๆฝ่ายก็มองว่าดอลลาร์น่าจะอ่อนอ่อนค่าลงมา
อืม
แล้วก็ทองคำก็จะโดดเด่น เพราะว่าทองคำในยุค
อืม
ห้า ปี สิบ ปีมาเนี่ยก็เป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งที่เรียกว่า counter balance กับดอลลาร์เลย ถ้าเมื่อไหร่ดอลลาร์แข็งทองร่วง ถ้าเมื่อไหร่ดอลลาร์ร่วงทองขึ้นเลยครับ ฉะนั้นก็ปีนี้ก็ยังมองว่าโอกาสที่ดอลลาร์จะร่วงลงมาอีกเนี่ยน่าจะสูงมากทีเดียวครับ
อืมอืม ครับคุณหมอครับผมถามเรื่องปัจจัยเสี่ยงบ้างนะครับแน่นอนที่สุดว่ามันมีเป็นช่วงที่ดูแล้วอนาคตดูดีนะครับแต่ในขณะเดียวกัน
ค่ะ
ครับ
หลายคนก็บอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐเองก็อาจจะเป็นไปได้อาจจะเห็น policy U-turn ในการหยุดการขึ้นดอกเบี้ยหรือแม้กระทั่งการกลับทิศกันได้ผนวกกับความเสี่ยงอื่นหมออยากจะบอกว่าความเสี่ยงทองคำในช่วงเวลาแบบนี้ในกรอบ
ครับ อืม
สิบสอง เดือนนับจากนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ความเสี่ยงเราก็มาดูว่าตัวเลขอะไรก็แล้วแต่ที่หรือเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ดอลลาร์แข็งเนี่ยจะทำให้ทองคำตก นะครับ
ครับ
ตัวที่หนึ่งเราจะเห็นได้ว่าเร็วๆนี้การจ้างงานของสหรัฐอเมริกาดูเหมือนดีขึ้นหรือไม่กระทบ นะครับ
อืม
ดังนั้นโดยภาพรวมเนี่ยถ้าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการจ้างงานดีหรือการบริโภคดี real estate ดีอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้จะทำให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นซึ่งแน่นอนถ้ายังดีอยู่เนี่ย
อืม
ซี พี ไอ ไม่ลงแน่นอน
อืม
อันที่สอง การขึ้นดอกเบี้ยของเฟด ถ้าเฟดบอกว่าเอ้ยช่างมันฉันไม่แคร์นะฉันจะขึ้นดอกเบี้ยไปเรื่อยๆนะครับถึงจะมีการกระทบกับธนาคารฉันก็ไม่สนใจแล้วนะฮะเอ่ออย่างตรงเนี้ยเมื่อประธานเฟดพูดเมื่อตอนต้นปีนะจำได้ไหมครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันไม่แคร์นะฉันจะขึ้นดอกเบี้ยจนกว่า
อืม
ซี พี ไอ จะลงมาเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ น่ะนะครับแต่พอมันไปกระทบกับธนาคารขนาดกลาง
อ๋อ
สองสาม แห่งก็เริ่มชักเริ่มเปลี่ยนคำพูดหรืออ่อนลงซึ่งเราจะเห็นได้ว่านโยบายเฟดก็เริ่มอ่อนลงนั้นตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
เป็นประเด็นถ้าเฟดกลับมาพลิกนโยบายคือจะขึ้นดอกเบี้ยไปอย่างรุนแรงตรงนี้ก็จะทำให้ทองตกลงมาเช่นเดียวกันครับ
อืม ค่ะ ทีนี้ถ้าดู Upside Downside ที่จะเกิดขึ้นทั้งในมุมบวกแล้วก็ลบกับทองคำนะคะ เราให้กรอบการลงทุนทั้งในเทอมดอลลาร์กับเงินบาทไว้ยังไงบ้างสำหรับปีนี้คะ
ในดอลลาร์เทอมเนี่ยเรามองว่ากรอบแนวรับสำคัญจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน เหรียญ อันนี้หมายความว่ากรอบระยะสั้นนะครับ
อือฮึ
ระยะสั้นสำหรับนักลงทุนในการที่จะเข้าออก ซึ่ง สองพัน เหรียญอาจจะเห็นได้ อย่างเช่นเมื่อ สอง วันก่อนก็เห็นแวบเดียวนะครับ
อือฮึ
ลงมาหลังจากตัวเลข unemployment claim ออกมาเนี่ยดีมากๆนะครับ ทองร่วงลงมาที่ สองพัน ฉะนั้นกรอบการลงทุนในระยะสั้นเนี่ยแนวรับ สองพัน น่าจะเอาอยู่นะครับ
อืม
แล้วก็กรอบด้านบนน่าจะอยู่ที่
อือๆ
สองพันแปดสิบ เหรียญ หมายความว่าเป็นจุดที่ขายทำกำไรนะครับ
อือๆ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ทะลุพัน สองพันแปดสิบ ขึ้นไปได้แรงๆเนี่ย เอ่อ คำแนะนำยังคิดว่าน่าจะเห็น all time high ที่ สองพันหนึ่งร้อย หรือ สองพันสองร้อย เหรียญ สำหรับเป็นรูป ยู เอส ดอลลาร์เทอม สำหรับทองไทยเนี่ย เอ่อ แนวรับหลักๆเลยนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณสามหมื่นสองพัน
ค่ะ
บาทต่อบาททองคำ
อืม
ครับ
ประเด็นหลักของทองไทยเนี่ยก็จะมีเรื่องของบาทแข็ง ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าค่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่าลงมาเรื่อยๆนะครับ
อืม
เมื่อสองวันนี้ก็หลุด สามสิบสี่ บาทต่อดอลลาร์ลงมาแล้ว
อ๋อ
ณขณะนี้อยู่บริเวณ สามสิบสาม บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการที่แข็งค่าของเงินบาทเนี่ยก็เลยทำให้ทองไทยเนี่ยขึ้น แต่ขึ้นไม่ได้เยอะเท่ากับทองของตลาดโลกนะครับ
อืม
เพราะว่าพอคำนวณเป็นค่าเงินบาทแล้วเนี่ยทองไทยก็จะขึ้นได้แต่ลดลง เทียบตัวอย่างเช่น เมื่อสัปดาห์ที่แล้วทองของตลาดโลกขึ้นมาประมาณ สี่สิบ เหรียญหรือประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ทองไทยขึ้นได้ประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาทหรือประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับเพราะว่าพอคำนวณด้วยค่าเงินบาทแล้วเนี่ยก็ทำให้ราคาทองไทยเนี่ยขึ้นเหมือนกันแต่ขึ้นน้อยลง
อืม
ทองไทยเนี่ยทำ
อืม
all time high เมื่อ สอง สัปดาห์ก่อนที่บริเวณ สามหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ
อืม
โอ้
นะครับ สามหมื่น สองพันแปดร้อยห้าสิบ ทำ all time high ก็ณขณะนี้อยู่บริเวณ สามหมื่นสองพันหกร้อย บาทบวกลบนะครับ ยังเชื่อว่าน่าจะทำ all time high เช่นเดียวกันนะครับ ในราคาทองคำของไทย นะครับ เพราะว่าเอ่อเราก็ยังเชื่อว่าถึงแม้บาทจะแข็งแต่การขึ้นของราคาทองคำของตลาดโลกมักจะเร็วกว่าการแข่งของเงินบาท ในที่ผ่านมาเร็วกว่านะครับ
อืม
ก็จะทำให้ราคาทองไทยเนี่ยมีโอกาสไปแตะที่ สามหมื่นสามพัน หรือ สามหมื่นสี่พัน บาท หรืออีเวนต์แม้กระทั่ง สามหมื่นห้าพัน ก็ตาม แต่ว่าน่าจะขึ้นไปได้ไม่ทะลุไกลนะ นะครับบริเวณ
อืม
สามหมื่นห้าพัน น่าจะตัน ในปีนี้นะครับ น่าจะน่าจะตัน
ครับ ครับครับคุณหมอครับท้ายที่สุดนี้คุณหมอมีข้อแนะนำนะครับให้กับนักลงทุนที่กำลังจะลงทุนในทองในกรอบเวลาแบบนี้เอาไว้ยังไงบ้างครับ
เอ่อการลงทุนทองคำตอนนี้อยากให้ทุกคนเพิ่มน้ำหนักนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าการลงทุนในภาคของตลาดหลักทรัพย์ใน หุ้นต่างๆเนี่ยก็ก็ลดความน่าสนใจลงไป เพราะว่าเศรษฐกิจเริ่มภาวะของการชะลอตัวหรือบางแห่งถดถอย ประเทศไทยเองก็ดูแล้วจะชะลอชะลอบ้าง แล้วก็จะเห็นได้ว่าราคาหุ้นต่างๆก็ไปไหนไม่ไกล ดังนั้นการลงทุนทองคำตอนนี้ต้องถือว่าเป็นเซฟเฮเว่นแล้วก็มีความน่าสนใจจากปัจจัยต่างๆที่เกื้อหนุน ดังนั้นในปีนี้เรามองว่าทั้งปีเนี่ยทองคำมีโอกาสที่จะทำเป็นเอ่อเรียกว่าเอ่อเป็นบูรันได้ระยะยาวๆ มองกันระยะตั้งแต่กลางถึงยาวเนี่ยทองคำน่าจะขึ้นได้จนถึงสิ้นปีเป็นอย่างน้อยนะครับ
อืม
เพราะว่าด้วยความสนใจจากเรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่กำลังจะเข้าสู่ภาวะชะลอตัวหรือถดถอยของสหรัฐอเมริกาเนี่ยทองคำยิ่งน่าลงทุน
อืม
ดังนั้นก็ให้แบ่งพอร์ตการลงทุนมาที่ทองคำแล้วก็ศึกษาการลงทุนในทองคำซึ่งบ้านเราเนี่ยมีการลงทุนในทองคำได้ในทุกๆรูปแบบในทุกๆระดับของประชาชนตั้งแต่การออมทองคำโดยใช้เงินแค่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทซื้อเป็นทองเก็บ
อืม
ทองคำแท่งเดี๋ยวนี้เชื่อไหมคุณวิทย์ท่านคุณเฟิร์นครับเรามีน้ำหนักแค่หนึ่งกรัม
อืม
หนึ่งกรัมหนึ่งกรัมหรือเป็นทองคำใช้เงินลงทุนหรือใช้ซื้อก็ประมาณ สองพันสามร้อย บาทบวกลบนะครับ
ค่ะ
ก็ สองถึงสามพัน บาท หรือมีเงินมากขึ้นมาหน่อยก็ซื้อในแอปเป๋าตังในรูปของ ยู เอส ดอลลาร์ได้นะครับ ที่เราเรียกว่า Gold Wallet
อืม
ในแอปเป๋าตังก็ ซื้อง่ายขายคล่อง แล้วก็ซื้อง่ายสภาพคล่องสูงมาก สามารถซื้อขายได้ ห้า วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือจันทร์ถึงศุกร์
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แล้วก็
อืม
สูงขึ้นมาหน่อยก็เป็นการซื้อแบบทองคำแท่งเก็บตามร้านค้าทองต่างๆ ก็จะมีทั้งในระบบ Go Online สามารถซื้อขายผ่านมือถือผ่านแอปต่างๆนะครับได้
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ถ้ามีความรู้ความเข้าใจมากขึ้น ก็ซื้อผ่านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
อือฮึ
ที่เราเรียกว่าตลาด ที เฟกซ์ นั่นเอง ก็คือ
ค่ะ
Gold Future ซึ่งตัวนี้ต้องใช้ความรู้ความเข้าใจมากขึ้น ในการลงทุนครับ
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณหมอคะที่มาอัปเดตกันนะคะ
ขอบคุณมากครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
ยินดีครับ โชคดีและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณหมอกฤชรัตน์ หิรัญยศิรินะคะประธานกรรมการกลุ่มบริษัท เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุกชัดเจนนะคะว่า All Time High ที่เกิดขึ้นนั้นยังมี All Time High ต่อได้นะคะบูรันปีนี้คุณหมอบอกว่าน่าจะได้เห็นค่ะ สองพัน เหรียญเป็นแนวรับ สองพันแปดสิบ เป็นแนวต้านแต่ว่าถ้าทะลุได้ก็ไปลุ้นกัน สองพันหนึ่งร้อย ถึง สองพันสองร้อย เหรียญทีเดียวนะคะส่วนถ้าเป็นทองไทยก็อาจจะอยู่ที่ราว สามหมื่นสองพัน บาทนะคะแต่ว่าไม่น่าไปถึงเลย สามหมื่นห้าพัน บาทได้ส่วนปัจจัยที่ต้องจับตาต่อนะคะก็คือเรื่องของตัว ยู เอส Recession เนี่ยแหละค่ะที่อาจจะทำให้ดอลลาร์อ่อนทองคำก็น่าจะพุ่งต่อได้แล้วก็มีวิกฤตธนาคารที่ยังไม่จบนะคะซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะส่งผลกดดันแล้วก็ทำให้ทิศทางของนโยบายการเงินอาจจะผ่อนคลายลงได้เช่นกันอย่างไรก็ตามนะคะตัวเลขเงินเฟ้อการจ้างงานแล้วก็นโยบายการเงินเป็นปัจจัยที่จะส่งผลทั้งบวกและลบต่อราคาทองคำต้องตามกันต่อด้วยเช่นกันค่ะคุณหมอก็เลยแนะนำให้เพิ่มน้ำหนักสำหรับปีนี้ค่ะพี่วิทย์คะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ